สามสองหนึ่ง action มาดูมาดูมาดู แล้วมาบ่นโอดควร โอดควรว่า หมุนไม่ได้ครับ ทางหุบไม่สนิทครับทางอย่างเดียวครับ ดูอะไรนะ แม่งหมักหมมกันไง อืม ลูกยางหนึ่ง สอง สาม เนี่ยสภาพนะเห็นเลยนะเนอะเนอะนะนะเพียบอีกเพียบอีกเพียบโอ้โหสัตว์ โอ้โห ตะกัว หกสิบตะกัวหกสิบกรัม ตากล้องก็ประชิดหน้ากูเหลือเกินตากล้องถอยหลังหน่อยตากล้อง
อ้าว
เออ
เกาะสถานการณ์นะ
เพียบ เพียบ จะไม่ยังไม่หมดอีกเยอะเลยว่ะพี่โอมเพียบเลยอาจารย์โอมเอ๋ย โอ้ เดี๋ยวว่าแต่จะซ่อมเลยไอ้เหี้ยกูจะถอดออกก็ยังไม่ออกเลยมันติดไอ้เหี้ยนี่อยู่เนี่ย มันก็พังชิบหายหมดเลยเฮ้ยมึงไม่ต้องสูงใกล้ๆขนาดนั้น
อ๋อ
มึงมึงมึงยืนห่างๆมา
มึงเห็นไหมมึงเคยเห็นไหมที่แกะมาในไข่อ่ะ แล้วก็มีผมมีเส้นผมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้นั่นไสยศาสตร์
นี่ไง
เอารูแรก
โดนของไง
ยังไม่หมดนะไอ้เหี้ยกูแค่ไม่ได้นี่มาอีกแล้ว นี่แม่งไอ้ไม่เคยดูแลทำความสะอาดหรือตรวจสอบเครื่องกันเลยแต่ละคนแล้วก็บ่นใช้ไม่ดีใช้ไม่ทน ก็เป็นเหี้ยอะไรกันนะก็เป็นอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ย มันอย่างเงี้ย โอ้โหสัตว์ ตะกัว
เฮ้ยแม่งไสยศาสตร์มีจริงว่ะ
แม่งเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาโอมจงมาโอมจงลงมาอีกแล้ว
โอ้หมอปลา
เมื่อมันก็ชิบหายหมดไอ้เหี้ย
หมอปลาไหมเนี่ย
วายเอ้ย สัตว์โอ้โห อ้าวกูเหนื่อยแล้ว ไอ้เหี้ย
อุ้ยยัดแม่
กูโคตรเหนื่อยแล้วเนี่ย
เฉียวหูนิดเดียวไอสัตว์
เนี่ยแล้วบอก บอกว่าใช้ไม่ทนใช้ไม่ดีใช้ไม่โอ้โหแม่งดูแลกันบ้างดูแลกันบ้างไอ้เหี้ยถอยไปห่างถอยไปห่าง
ถอยแล้วถอยแล้วถอย
โอ้ย เหี้ยนี่มึงใส่มาทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไม่เคยดูแลเครื่องกันเลยไอ้สัตว์
เอ้ย
แม่งเซ็งชิบหายกูก็พยายามแกะบอร์ดจะออกแกะไม่ออก ไอ้ซุกไอ้ที่เห็นในคลิปตั้งแต่ต้นๆนั่นแหละ เหนื่อย พอคิดถูก
ทำตอกหรือว่าพอแค่นี้
เออพอคิดราคา เยอะๆไป เอาบ่นแพงกัน ก็ซื้อเครื่องตัวนึงเป็นแสน นี่ในตำนานอีกแล้วชีวิตกูช่วงนี้เจอแต่ในตำนานจริงๆเลย ก็บางทีมันน่าจะอยู่ได้สักสามสิบปี แต่มันมาพังตอนอายุยี่สิบปีก็เพราะเนี่ยไม่เคยดูแลกันเลยไงนะผมเนี่ยแม่งโคตรเลย เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย กูโคตรรักเลยกูถือว่าเครื่องมือทุกตัว คือไม่ยิ่งกว่าผู้มีพระคุณอีก มันให้เราได้เงินเลี้ยงใช้จ่ายในครอบครัว มันผลิตเงินหาเงินให้เรา แต่ไม่เคยน้อยมากที่จะรักษาเครื่องมือกัน ส่วนใหญ่มองมันเป็นแค่ ทาสรับใช้ เป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะครับ เครื่องถอดยางไม่ใช่แค่เครื่องมือชิ้นหนึ่ง มันมีพระคุณไม่ต่างอะไรกับแม่ง ถ้าเป็นชีวิตที่หายใจได้คือพ่อแม่คือผู้มีพระคุณ แต่ถ้าคือชีวิตของพวกมึงในการทำงานเปิดร้านเปิดกิจการ มันก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ในในด้านของ อาชีพ ดูแลเขาหน่อยสงสารเขา นะ
น้ำตาจะไหล
นี่สภาพอย่างที่